เอาแล้วครับผมนะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมนะ วันนี้เราอยู่กับช่อง เอ็น เอ็น เอช Minecraft เรือรบผมนะ คลิปนี้เสียงจะเบาหน่อยนะผมนะ ก็คือผมไม่ได้ตัดต่อคลิปนะอันนี้ผมเอาผมคิดว่าจะเอาลงแบบนี้ไปเลยผมนะ คือแบบเอาเสร็จก็ลงเลยผมนะ คลิปนี้จะมาพูดถึงการไลฟ์สดนะผมนะ ก็คือตอนเช้าเนี่ยไอประมาณ สิบโมงเนี่ยหรือเก้าโมงมั้งอะ สิบโมงผมนะ ผมได้ทำการไลฟ์สดไปผมนะไลฟ์สดประมาณ สามสี่ รอบนะ ประมาณ สาม รอบมั้งอะอะ แล้วทีนี้อะมันจะมีไลฟ์สดของช่วงหนึ่งผมนะที่มันหลุดไปครับผมนะ ก็คือสตรีมแล้วมันหลุดนะผมนะ ก็แบบว่าคือการสตรีมของผมเนี่ย มันจะแบบมีปัญหาแบบนี้ผมนะสตรีมแล้วมันจะหลุดนะ ก็คือจะบอกว่าขอแบบสตรีมนานๆครั้งหนึ่งผมขอแบบหนึ่งเดือนขอแบบเออสตรีมแค่สองครั้งหรือหนึ่งครั้งพอผมนะ เพราะว่าถ้าสตรีมบ่อยเนี่ย มันจะปัญหาแบบนี้มันจะเยอะโอ้ผมนะ ก็คือสตรีมแล้วสตรีมหายโอ้ผมนะ โอเค อันนี้ก็ปิดไว้ไปแล้วกันนะผมนะ ก็คือแบบ มันก็คือแบบถ้า ถ้าเกมไหนเนี่ย เอฟ พี เอส เอ้ยถ้าเกมไหนมันแบบว่ากิน เอฟ พี เอส เยอะผมนะ ผมจะหลีกเลี่ยงการสตรีมเกมนั้นนะผมนะ ก็คือแบบ ก็คือง่ายๆผมนะ อ่าเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมแบบว่าบางครั้งในสตรีมผมหายผมนะ ก็คือระระบบโทรศัพท์เนี่ยมันฉลาดนะผมนะ มันแบบเออมันก็ฉลาดกว่าคนหรอวะ ก็คือไอ้ช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่ผมสตรีมแล้วมันหมุนที่มันหมุนเนี่ย ก็คือไอ้ตอนนั้นน่ะ มันผมรู้สึกแบบว่าตอนที่เล่นเนี่ย มันแบบโทรศัพท์เริ่มกระตุกครับผมนะ ไอ้ตอนนั้นแหละผมนะ ไอ้ตอนที่โทรศัพท์กระตุกเนี่ย มันจะโทรศัพท์มันก็จะพยายามทุกทางครับผมนะ ก็คือมันพยายามปิดแอปทุกทุกอย่างผมนะที่ปิดได้ รวมถึงแอปสตรีมผมด้วย มันก็ได้ทำการปิดแอปสตรีมผมไปครับผมนะ เพื่อแบบให้เกมมันยังลื่นขึ้นนะผมนะ มันฉลาดไหมล่ะ เออ ปิดแอปไหนได้นะ ปิดแอปไหนก็ได้ไม่ว่าหรอก อย่าปิดแอปสตรีมเลย เอาเถอะ คือปิดแอปสตรีมไปเพื่อว่าแอปสตรีมจะหายครับผมนะทีนี้ ก็ถ้าแอปสตรีมหายผมนะ ก็มันก็จะหมุนตอนเหมือนตอนเช้าผมนะ ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันว่ามันจะหมุนยังไงก็ตามที่เห็นนะผมนะ เออนี่ผมไม่ได้ตัดต่อนี่หว่าจะขึ้นมาได้ไงวะ เออ โอเคผมนะ ก็ขอแบบว่านานๆสตรีมครั้งหนึ่งก็ผมนะ เหมือนแต่ก่อนเนาะก็แบบนานๆมาสตรีมครั้งหนึ่งก็ผมนะ ผมอาจจะแบบไม่สตรีมบ่อยก็ผมนะ ส่วนใหญ่ก็จะลงแบบเป็นคลิปเอานะ ผมขอผมนะ ก็คือแบบขอนานๆสตรีมครั้งหนึ่งผมนะ เพราะการสตรีมเนี่ยมันยังแบบของผมมันยังยากอยู่นะผมนะ เพราะว่ามันชอบหลุดอะ เออ สตรีมผมอะมันชอบหลุด โอเคผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดเพียงนี้ก่อนนะผมนะ บ๊ายบายผมนะ บาย